กินได้นะยำหัวเปีย
ทำไม
มันแข็งเลยเด้
ลองขยุ่ม
กินแล้วก็บ่น มากินข้าวกับยายนะคะมีปลาร้าทอดค่ะทุกคน ผักต้มมีน้ำพริกตาแดงนะคะอันนี้แกงบอลซื้อมา ยำหัวปีมีต้ม มะละยัดใส่ยัดถุงนะคะเช้านี้นะคะ ยายชวนเขากินข้าวบางที่เนี่ย
มากินข้าวด้วยกันเถอะ
อร่อยไหมคะคุณยาย
อร่อยมากินด้วยกันเถอะ
นี่ฉันก็จะกินค่ะหิวเหมือนกันเนี่ย กินพร้อมยายเลย เอามะเขือต้มนะ จิ้มน้ำพริกให้หน่อย เนี่ย จะเผ็ดไหม ต้องค่อยกระพือก่อนนะ มุมขนม เป็นลูกช้างพระภูมิวันนี้วันพระแล้วบอกศาลพระภูมิเราก็มีขนม ถ้วยฟูขนมชั้นขนมต้มนะคะ เผ็ดไหมพริกอะ บางวันยายเขากินเผ็ดได้บางวันกินไม่ได้อ่ะเอาชามมา ชิมมะละ หมูด้วยยาย มะละต้มมะละยัดใส่แม่เขาต้ม ยายลองดูสิฝีมือแม่กับฝีมือฉันใครจะอร่อยกว่ากัน หืม ใครอร่อยกว่ากันนะ เป็นไง
อืม
It's a girl Good
ฮะ
Good
อืม
มึงคอยกระพือให้หน่อย มาถามมาตักให้มันละเละเละอย่างดีเนี่ย กินเยอะๆน้ำหน่อย มันต้องอย่างนี้สิ เจ๊ชะไม้มาดผักนี่เดี๋ยวของฉันบรอกโคลีนะคะทุกคน จิ้มไปเลยค่ะในน้ำพริกตาแดงนี่ค่ะ บรอกโคลีบรอกโคล่าเนี่ยนะ จิ้มไม่ค่อยติดนะเหนียวแน่นนะคะน้ำพริกฉันนะ นี่ค่ะ ปลาร้าทอดนะ ยายลองแกงบอลหน่อยอะ แกงบอลปักกระเป้า เขาแกงนิ่มดีเนี่ยเละดี <laughs> อร่อยไหมคะคุณยาย
อืม
นี่นะคะยายกินข้าวเช้าก็กินสายทุกคน9 โมงกว่าพอเช้ายายกินกล้วยกินเอ็นชัวนะกินยาน้ำขาวเขาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ไม่ค่อยหิวไงก็เลยกินข้าวสาย
กล้วยไม่ได้กินนะตัวเนี้ย
วันนี้กล้วยไม่ได้กินหรออ้าวทำไมไม่กินกล้วยไม่มี ทุเรียนมีนะคะยาย
อืม
เอามาละอีกยาย มาละเละดีเนี่ยเละได้ใจ เคี่ยวตลอด กินเยอะๆ เอาหมูหน่อย นี่นะจ๊ะวันนี้ถูกใจยายเนี่ยไม่บ่น แม่เขาทำกับข้าวอร่อย ใช่ไหมยาย
อืม ดูมึงไม่ได้
ฮะ อะไรนะ ฮะยาย
หืม
อยากแม่เขาทำกับข้าวอร่อย
ดูมึงไม่ได้
สู้ฉันไม่ได้โอ้โห แกเอ้ย ยีดอกไม้บอกสู้มึงไม่ได้แล้วไปพูดให้เขาได้ยินนะที่เขาไม่ทำ ข้าวกันค่ะ โอ้โห เนี่ยกิน ได้ดี นั่นเชียว กินอย่างนี้ ปฏิบัติแล้วก็พัดวีนะคะทุกคน ปฏิบัติพัดวีค่ะ เราต้องปฏิบัติพัดวีหน่อยนะคะ
แต่มึงไม่กินนะเหรอ
กินต้องปฏิบัติพัดวีย้ายก่อนนะ
อ้าว
อ้าว
มึงก็กินไปสิ
ก็ต้องรอปฏิบัติพัดวีย้ายก่อนนะ กินข้าวหมดนะคะ เอาอีกไหมข้าวอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เอาอีกหน่อยก็ได้นะ
พอ
ยายกินหมดแล้ว ไหนหมดกระมังไหมดูสิ ไหนไหน โอ้โหเก่งจังเลยตบมือหน่อยเอายายตบมือหน่อย <laughs> ยายอิ่มแล้วก็ต้องฉันสิจ๊ะ ต่อเลย มะเขือต้มน้ำพริกแดง ยำดอก แครอท
เดี๋ยวเอาขนมอันวะ
เอาขึ้น
เอาเปิดไม่ได้เว้ย
ก็ให้ ยายจะกินถ้วยฟู
เอาอันเดียว
นี่ปลาร้าทอดแม่ก็ทอดปลาร้าปลาช่อนนะคะ กินปลาร้าทอดหน่อยสิ กินกับบรอกโคลีค่ะ ถั่วลันเตา เห็ดหอม วันนี้กินผักหลากหลายค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกยายดอกไม้นะคะ พริกตาแดงค่ะ น้ำพริกอร่อยมากค่ะ สั่งได้นะคะทุกคนน้ำพริกเรามีหลายอย่างค่ะ น้ำพริกเผากากหมู น้ำพริกเผาปลาย่างน้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมคือแบบว่าเป็นน้ำพริกเผาที่ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะมังสวิรัติทานได้ค่ะ น้ำพริกตาแดงเราเนี่ยค่ะ แจ่วบองก็มีนะคะ ตาแดงกับแจ่วบองนี้แบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อร่อยเผ็ดปานกลางนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก้านบรอกโคลีนะคะ จิ้มพริกตาแดงค่ะ กระหล่ำดอกนะคะ อร่อยมากครับคุณขา แกงบอน เอาขนมชั้นไหมยาย
ไม่เอาแล้วพออิ่ม
ขนมต้ม
อิ่มแล้ว
ทุเรียน
อิ่ม
อิ่มแล้วใช่ไหมโอเค กินต่อค่ะ อันนี้กินยำหัวปีสักคำสิ ยำหัวปีก็ใช้น้ำพริกตาแดงยำนะคะเนี่ยส่วนผสมน้ำพริกตาแดงเราคลุกเคล้าไปเลยหัวปีกับหมูย่างก็ดีอะไรก็ดีนะคะใช้ยำได้นะคะน้ำพริกตาแดงทุกคน อร่อย